วันนี้อยู่กับ microphone Dynamic King Budget อีกหนึ่งรุ่น fifine K688 และเสียงที่ทุกคนได้ยินในคลิปนี้ก็มาจากไมค์ตัวนี้เลยหมายถึงตัวนี้นะ ตัวขาวที่พูดอยู่ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางแบรนด์ fifine นะครับ ที่ส่งเจ้าตัว K688 มาให้ผมรีวิวด้วยนะครับ เขาส่งสีดำมาเนาะ ส่วนสีขาวอ่ะ ผมซื้ออยู่แล้ว ผมใช้อยู่แล้วเนาะ โอเค ไปดูรีวิวกัน ของในกล่อง เปิดกล่องออกมา จะมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษ ตัว microphone พร้อมขา shock mount ยึดด้วย O-ring 4 ตัว สาย USB Type A to Type C เป็นสายพลาสติกนะครับ แล้วก็มีโลโก้ fifine อยู่ทั้งสองฝั่งเลย ขา T-port เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นยาง มียางกันลื่น ฝั่งนี้เป็นหัว 5/8 นิ้ว สามารถหมุนใส่กับตัว shock mount ของ microphone ได้เลย นี่ก็กางออก แบบนี้ วางบนโต๊ะได้เลย แล้วก็ ตัวแปลงจาก 3/8 เป็น 5/8 นิ้วนะครับสำหรับใส่ขา boom arm เนาะ เพราะว่าขา boom arm มันจะเป็น 3/8 ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับ สเปคของ fifine K688 เป็นไมค์แบบ Dynamic Cardioid Pattern จับเสียงเฉพาะด้านหน้า เหมาะกับการพูดหน้าตรงเท่านั้นนะครับ ไม่เหมาะกับการพูดด้านข้างหรือว่าพูดห่างไมค์นะครับ ถ้าพูดด้านข้าง เสียงก็จะ drop ลงค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังพอฟังชัดอยู่ แต่ถ้าพูดจากด้านหลัง เสียงก็จะห่างห่างไปเลย เหมาะกับการใช้อัดเสียงพอดแคสต์หรือการ cast เกมอย่างเดียวนะครับ ไม่เหมาะกับการเอามาพูดตั้งกลางโต๊ะประชุมเนาะ เพราะว่ามันรับเสียงแค่ด้านหน้าอย่างเดียว ค่า sampling rate อยู่ที่ 48 กิโลเฮิรตซ์ bit depth 16 บิต sensitive อยู่ที่ -58 บวก -3 dB การเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อได้ 2 แบบ คือ USB Type C เชื่อมต่อกับ PC Notebook macOS หรือโทรศัพท์ Android ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ XLR สำหรับต่อเข้า Mixer Audio Interface หรือว่าอุปกรณ์เครื่องเสียง มีช่องหูฟัง 3.5 สำหรับใช้มอนิเตอร์เสียงการพูดแบบเรียลไทม์มากันที่ดีไซน์ตัวไมค์นะครับ fifine K688 มีให้เลือกทั้งหมด 2 สี คือสีดำด้าน แบบนี้รอยนิ้วมือติดง่ายนิดนึง แล้วก็ตัวสีขาวที่ผมใช้อัดเสียงอยู่ตอนนี้ จะเป็นสีขาวเงา จะไม่ค่อยมีลายนิ้วมือเท่าไหร่ ไม่มีไฟ RGB นะครับ เหมาะสำหรับสายเรียบหรู ตัว body แล้วก็ตัวขา shock mount ทำจากอลูมิเนียม แข็งแรงแต่ก็น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักตัวไมค์เฉพาะตัวไมค์กับขา shock mount ประมาณ 320 กรัม ถือว่าค่อนข้างเบาเลยนะ สามารถเอาไปใช้กับ พวกขาบูม อันเล็กๆได้อะไม่ต้องกลัวไมค์ห้อยไมค์ตกเนาะ ส่วนขา tripod ที่แถมมาในกล่องอันนี้ก็หนัก 200 กรัม เป็นเหล็กเหมือนกัน แข็งๆเลยไม่ต้องกลัวแบบไมค์เอียงแล้วล้มอ่ะเนี่ยชนเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีล้ม มีฟองน้ำกำมะหยี่คลุมที่หัวไมค์นะครับ หนาใช้ได้เลย ช่วยลดเสียงแบบผอ ฝอพอได้ดีมากนะครับ สามารถใช้โดยไม่ต้องใช้ pop filter ได้เลย ตัวขา shock mount ที่ให้มายึดด้วย O-ring 4 จุดนะครับ มีความ flex พอสมควรเลยนะ เนี่ย จะบิดไปบิดมาได้ ก็จะช่วยลดเสียงสะเทือนจากบนโต๊ะได้นะครับ อย่างอันนี้ผมต่ออยู่กับขาบูมเนาะ อันนี้ เนี่ยทุกโต๊ะ เนี่ยแทบไม่ได้ยินเลย ถ้าเราใช้ขา tripod อย่างนี้ใช่ไหม ตัวโลโก้มันจะกลับหัว แล้วก็ปุ่มที่เราใช้ mute ไมค์อ่ะ มันจะมาอยู่ด้านล่าง เราสามารถใช้มือเปล่านะครับ ดึง O-ring อ่ะ ดึงออก อย่างนี้ เพื่อ สลับฝั่งนะครับ ค่อยๆดึงไล่ออกมาทีละอัน แบบนี้ เสร็จแล้วก็ เอา O-ring นะครับ มาสอดที่ตัวไมค์แบบนี้ สอดแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกไมค์ขึ้นมา เอาปุ่มมิวมาไว้ด้านบน แบบนี้ แล้วก็ คล้อง O-ring เข้าไปนะครับ ตอนใส่กลับอาจจะยากนิดนึง เพราะว่า O-ring มัน เส้นเล็กแล้วก็อ้วนเนาะ ต้องใช้ ความ ระมัดระวังนิดนึง ในการคล้อง นี้คล้องได้แล้วฝั่งหนึ่งนะโอเค พอสลับฝั่งแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอตั้งขา tripod ขึ้นมาเนาะแล้วก็ล็อก โลโก้ก็จะตรงแล้วก็ปุ่มอยู่ด้านบนแล้วจะ ใช้งานสะดวกขึ้น นะครับสำหรับคนใช้ ขาตั้ง tripod เนาะ ส่วนคนที่ใช้ขาบูมแบบนี้ ก็คือไม่ต้องทำอะไรนะครับ ขันใส่ได้เลยเพราะว่าขาบูมมันจะ ยึดด้านบนเนาะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม fifine K688 ในตลาดตอนนี้ส่วนมากจะเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ ซึ่งจะต่างจากเวอร์ชันเก่าเล็กน้อย ตรงที่ ตำแหน่งแคปซูลรับเสียง รุ่นใหม่จะย้าย ล่นเข้าไปประมาณ 1.5 เซนนะครับ ส่วนรุ่นเก่าจะอยู่ขึ้นมาเกือบชิดตะแกรงตรงนี้เลย มันจะทำให้เราสามารถพูดใกล้ไมค์ได้มากขึ้น เสียงเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ก็คือรุ่นเก่าถ้าเราพูดแบบ ชิดไมค์อ่ะปากชิดไมค์เลยอ่ะบางจังหวะบางเสียงมันจะเสียงมันกระแทก เพราะว่าแคปซูลรับเสียงมันอยู่ใกล้ปากเกินไป ก็เลย จะมีการแก้ปัญหาด้วยการดึงตัวฟองน้ำขึ้นมาแบบนี้นะครับสำหรับ fifine gen เก่าเนาะนี่ดึงแบบนี้แล้วเราก็พูดปากชิดฟองน้ำเนี่ย จะทำให้เสียงไม่กระแทกมาก แต่พอเป็น gen ใหม่อ่ะเขาล่นตัวแคปซูลรับเสียงเข้าไปแล้ว เราก็สามารถ ใช้แบบปกติแล้วก็พูดใกล้ไมค์ได้เลย แล้วก็ฟองน้ำ ของล็อตใหม่ จะหนากว่าล็อตเก่านิดนึงนะครับ แต่ว่าวัสดุยังเป็นวัสดุเดิม ก็ช่วยให้เสียงนุ่มขึ้นนิดนึง ส่วนตัวกล่อง ตัวสีดำคือกล่องนี้เป็นกล่องดำแดงล็อตใหม่ ส่วนตัวสีขาว ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นี่ตัวขาว เป็นกล่องดำเขียวนะครับ แต่ก็เป็นล็อตใหม่ทั้งคู่นะ ส่วนล็อตเก่าจะเป็นกล่องกระดาษสีน้ำตาลนะครับ แต่ส่วนมากตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันใหม่หมดแล้วแหละ ที่ซื้อใน Shopee ก็เวอร์ชันใหม่หมดแล้ว มาที่ปุ่มและการควบคุมนะครับ ตัว fifine K688 ตัวนี้ไม่มีซอฟต์แวร์นะครับ ไม่สามารถ ตั้งค่าผ่านซอฟต์แวร์อะไรได้เนาะ ต้องใช้เป็นซอฟต์แวร์เสริม หรือว่าพวกแอป EQ เสริม แต่ว่าจะมีปุ่มพื้นฐานอยู่บนไมค์ก็คือปุ่ม mute กับปุ่ม volume ด้านหลัง ปุ่ม mute ตรงนี้จะมีไฟสถานะสีเขียวขึ้น คือสถานะปกติ แตะหนึ่งครั้ง จะกลายเป็นการ mute ไมค์นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมชอบปุ่ม mute แบบที่เป็นระบบสัมผัสแบบนี้นะ เพราะว่า ตอนที่เรากดอ่ะ มันไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาในไมค์ครับ คือในบางจังหวะเราอัดเสียงหรือเราไลฟ์สดใช่ไหม เราก็แค่อยากจะกด mute ไมค์เฉยๆอ่ะ อย่างเงี้ย ผมพูดอยู่ใช่ไหม แล้วกด mute ไมค์ เนี่ยไม่มีเสียงตอนกดเข้ามาในไมค์เลย ประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลัง จะมีปุ่มปรับ volume 2อัน ด้านบน จะเป็นปุ่มปรับ volume หูฟังมอนิเตอร์ ที่เสียบผ่านช่อง 3.5 ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นปุ่มปรับ volume ไมค์ แนะนำให้ปรับประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณ 12 นาฬิกาเนาะ สำหรับตัว volume ไมค์ส่วน volume หูฟังอันนี้ปรับตามความสะดวกนะครับ สำหรับการเอามาใช้งานนะครับ ก็ ตัว fifine K688 มันไม่มีซอฟต์แวร์เนาะ เสียบสาย นี่เสียบสาย Type C เข้าคอมปุ๊บก็ใช้งานได้เลย ก็เลยจะมาแนะนำการตั้งค่า เบื้องต้นสำหรับคนที่จะไปใช้กับโปรแกรม OBS สำหรับ อัดเสียงหรือว่า live stream นะครับ ขั้นแรกก็มาที่ตรง Source ตรงนี้ Audio Input Capture อันนี้ก็ตั้งชื่อตามสะดวกนะครับ แล้วก็เลือกตัว fifine microphone อันนี้จะเป็นเสียง ปกติ ของตัว fifine K688 แบบที่ยังไม่ผ่านการปรับแต่งหรือใช้ฟิลเตอร์ใดๆนะครับ อันนี้ผมพูดในระยะห่างเท่าเดิมกับไมค์ตัวเดิมเนาะ เนี่ยกับไมค์ตัวขาวตัวนี้ ระยะห่างเท่าเดิมเลย ส่วนอันนี้ เป็น microphone ที่ ปรับแต่งแล้วนะครับ จูนแล้วแล้วก็เปิดตัว Noise Suppression ของ OBS ด้วย ก็จะมาแนะนำเบื้องต้นอันนี้เลย แล้วก็คลิกขวา ที่ตัวไมค์นะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ หลักๆฟิลเตอร์จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้ใช้ก็คือ Compressor Limiter แล้วก็ Noise Suppression อันนี้ผมจะใช้แบบเดิมๆไปก่อนนะครับ ตัวแรกที่ผมแนะนำคือ Compressor มันจะเป็นตัวที่จะช่วย boost เสียงเราขึ้นมานะครับ อันนี้สังเกตได้จากตรง VU meter ด้านล่างเนี่ยล่างขวา อันนี้คือผมพูดระยะห่างเท่าเดิม เสียงมันจะ peak สุดอยู่ประมาณ -25 dB นะครับ แล้วพอผมเปิดคอมเพรสเซอร์ เสียงผมก็จะดังขึ้นมาทันทีเลย แต่ก็แลกมากับเสียง noise ที่จะเพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะครับ แต่มันก็จะสะดวกขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องพูดใกล้ไมค์มากเนาะสำหรับคนที่ ไม่ชอบพูดใกล้ไมค์แบบผมอะ่ะ ผมรู้สึกว่าพูดใกล้ไมค์แล้วน้ำเสียงมันไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่ สำหรับตัวผมนะ ส่วนการตั้งค่านะครับ ก็สามารถลอกการตั้งค่าของผมได้เลยเนาะ Threshold 4 Threshold -14 Attack 500 Release 1000 Output Gain อันนี้ก็เลือกปรับตามความเหมาะสม ของสภาพแวดล้อมห้องแต่ละคนนะครับ ถัดมาเป็น Limiter อันนี้ก็ ควรมีนะครับ แนะนำให้มีเลย เพราะว่าหลังจากที่เราใช้คอมเพรสเซอร์แล้วอะ ถ้าบางจังหวะผมพูดใกล้ไมค์ใช่ไหม พูดขยับเข้ามาใกล้ไมค์เสียงเราจะ peak ขึ้นไปเลย เนี่ยมันก็จะ peak ดังเกิน ก็เลยต้องมี limiter มาช่วยตรงนี้นะครับ ก็คือเปิด limiter ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็พูดขยับเข้ามาใกล้ไมค์ หรือว่าพูดดังเสียงดัง เหมือนตอนเราเล่นเกมแล้วเราตะโกนอย่างเงี้ยครับ ก็พูดใกล้ไมค์เข้ามา แล้วก็มาปรับตรง threshold ตรงนี้เนาะ ให้ ตอนเสียงพูดเรา peak เยอะสุดอยู่ไม่เกิน-10 dB เนาะให้มันแตะเส้นแดงพอดี ประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายเป็น noise suppression อันนี้ก็จะช่วยตัดเสียงรบกวนได้นะครับ มันมี 2 อันคือ SPX ตัวนี้แล้วก็ RN Noise ซึ่งถ้าใช้อัดเสียงอ่ะผมเชียร์ RN Noise มากกว่า เพราะว่ามัน ตัดเสียงได้เงียบสงัดมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมลองแบบธรรมดาเนาะ อันนี้คือสภาพแวดล้อมห้องผมปกติ มี พัดลมหนึ่งตัวตั้งอยู่ห่างๆ เสียงน้อยจะประมาณนี้ สังเกตตรงเส้น VU ก็ได้มันจะเด้งอยู่ประมาณ-40ถึง-35 เนาะ คราวนี้ผมจะเปิดแบบที่เป็น SPX นะครับ มันก็จะลดลงไป เกือบเหลือศูนย์เลย แต่ว่ามันจะมีความวูบวาบของเสียงนิดนึง ตอนที่ จังหวะผมปล่อยให้เสียงมันเงียบ แล้วพูดขึ้นมาใหม่นะครับ จังหวะที่ผมพูดต่อเนื่องเนี่ย มันก็ยังจะมีเสียงน้อย แซมๆมาตามเสียงอยู่นะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัว RN Noise ตัวนี้ พอเงียบก็จะเงียบสงัดไปเลย ตอนพูดก็จะ ไม่มีเสียงน้อยแซมแซมมานะครับ ก็คือจะดีกว่าแหละ แต่ว่ามันจะกิน CPU เยอะกว่าเนาะ ถ้าใครที่เอาไปใช้ live stream เล่นเกมนะครับ ในเครื่องเดียวเนาะที่ใช้ยิง stream ด้วยแล้วก็เล่นเกมด้วย อาจจะมีปัญหาเรื่อง CPU run ร้อยนะครับ ก็อันนี้ก็ปรับตามความเหมาะสมเอาละกัน ส่วนอีกอันที่จะเพิ่มมาก็คือ Equalizer นะครับ ตัวนี้มันปรับได้แค่ High Mid Low เนาะ ส่วนตัวผมว่าเสียงเดิมของ fifine K688 อ่ะ มันโอเคอยู่ละแล้วมันเลยไม่ต้องใช้ Equalizer เนาะ แต่ถ้าใครอยาก จะปรับเพิ่มให้เสียงมันนุ่มมันแหลม หรือปรับยังไงเพิ่มก็ สามารถ add เพิ่มมาได้เนาะสำหรับการใช้กับ OBS ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการ setting เบื้องต้นใน OBS Hello Test 1 2 3 4 สวัสดีครับ อันนี้เป็นเสียงจากไมค์ fifine K688 ต่อ USB เข้ากับโทรศัพท์มือถือ เสียงก็จะประมาณนี้ volume ด้านหลัง ปรับครึ่งเดียว เมื่อกี้พูดหลังไมค์ไม่ได้ยินไหม โอเค ประมาณนี้ครับ มากันที่ข้อสรุปนะครับ ใครที่กำลังมองหา microphone สักตัวเป็นตัวเริ่มต้น ผมว่า fifine K688 เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้ว เป็นไมค์ Dynamic ที่เสียงดีโดยไม่ต้องปรับจูนนะครับ ก็คือถ้าวัดกันแบบแกะกล่องออกมาแล้วเสียบใช้งานเลยอะ่ะ เสียงดีกว่า Maono PD 300X อีกนะ แต่ถ้าปรับจูนเพิ่มก็จะได้เสียงที่ดีขึ้นนะครับ ตามที่สอนไปตอนช่วงกลางคลิปเนาะ ตัว microphone มีน้ำหนักเบา แล้วก็ปุ่ม mute เป็นแบบสัมผัสนะครับทำให้ใช้งานสะดวกมากขึ้น ส่วนจุดสังเกต ข้อแรกเลยคือมันไม่มีซอฟต์แวร์นะครับ ถ้าต้องการปรับ EQ ปรับคอมเพรสเซอร์หรือตัว Noise Gate ตัดเสียงรบกวนเนี่ย ต้องใช้โปรแกรมเสริมภายนอก อย่างเช่น OBS อะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ไม่สามารถปิดการมอนิเตอร์เสียงหูฟังได้นะครับ คือถ้าเราจะต้องการแค่เสียบหูฟัง เพื่อใช้ฟังเสียงในคอมอย่างเดียวอะ่ะ เหมือนใช้ต่อเล่นเกมอะ่ะ แต่ว่าไม่อยากได้ยินเสียงพูดตัวเองอะ่ะ อันนี้ไม่สามารถตั้งค่าแยกได้นะครับ ก็คือถ้าเราเสียบหูฟังผ่านช่องนี้ ตรงเนี้ย เราจะได้ยินเสียงพูดตัวเองเข้าไมค์ไปด้วยนะครับ ส่วนราคา ถ้าซื้อใน AliExpress จะอยู่ที่ประมาณพันกลางๆนะครับ แต่ว่าสภาพกล่องก็จะเหมือนกล่องดำเขียวอันเนี้ย เนี่ย ยับเยินสุด แต่ก็ดีที่ไมค์ไม่เป็นอะไรนะ ไมค์ตัวสีขาวไม่เป็นอะไร ถ้าซื้อใน Shopee ก็จะใส่โค้ดแล้วเหลือประมาณ 2,000 กว่า แล้วก็ได้ประกันไทย 1 ปีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกใจเลยว่าจะซื้อที่แพลตฟอร์มไหน สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ